สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ผมนายตะวันบุญใหญ่ ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของผม และคุณครูของโรงเรียนเทพมงคลรังสี ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์prawith thawornsiri อาจารย์สลินทิพย์อาจารย์พงเพนอาจารย์เกษราพรหรืออาจารย์คนอื่นที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมานี้ และเพื่อนๆชั้นม .สี่ ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในการเรียน ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงบันดาล สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ผมนายตะวันบุญใหญ่ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของผม อาจารย์ของโรงเรียนเทพมงคลรังสีทุกท่าน ที่เช่นผอถนอมมิตร
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ดิฉันนางสาวมันธนีสุตการ นักเรียนชั้นม .สี่ โรงเรียนเทพมงคลรังสี ขออวยพรให้คุณพ่อ คุณแม่ ญาติพี่น้อง และคณะครูโรงเรียนวัดศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรมาศธนกิจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนเทพมงคลรังสีค่ะ เนื่องในวาระปีใหม่นี้ ดิฉันจะมาขออวยพร อวยพรวันปีใหม่ ให้แก่คุณพ่อกฤษดาพานกิจ คุณแม่นางสาวอภิวรรณวงศ์สกุล และผอโรงเรียนเทพมงคลรังสี นายสุวชาติถนอมมิตร และอาจารย์prawith thawornsiri ที่ปรึกษานักเรียนชั้นม .สี่ ทับหนึ่งค่ะ และบุคลากรในโรงเรียนเทพมงคลรังสี และเพื่อนๆชาวสี่ทับหนึ่งทุกคน และเพื่อนๆในโรงเรียนเทพมงคลรังสีทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ และเป็นที่รักของคนทุกคนในโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ